ค่ะสำหรับที่เห็นอยู่นี้คือกองพันที่ 13 นะคะผู้บังคับกองพันพันโทศักดาเนียมคำผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ค่ะเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์นั้นหมวกยอดโลหะทรงสูงสีเงินมีพู่สีฟ้าหม่นตราพระราชลัญจกรเสื้อสักหลาดสีฟ้าหม่นแผงอกมีกระดุมสีทอง2แถวแผงคอและข้อมือทำด้วยสักหลาดสีแดงมีช่อชัยพฤกษ์ประดับดอกพุดตาลดิ้นทองที่ข้อมือมีอักษรพระปรมาภิไธยย่อพปรภายใต้พระมหามงกุฎทำด้วยโลหะสีทองกางเกงสักหลาดสีฟ้าหม่นแถบสีเหลืองข้างละ1แถบมีเครื่องหมายพระปรมาภิไธยย่อพปรทำด้วยโลหะสีทองประดับที่อกเสื้อเบื้องขวาค่ะ
ท่านผู้ชมครับในปี 2417 นั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งกองทหารม้าขึ้นในกรมทหารมหาดเล็กหนึ่งกองโดยเรียกว่าทรุป มีพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้า กาบกนกรัฐเป็นผู้บังคับกอง ในปี 2450 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในขณะนั้น ดำรงพยศเป็นสยามกุฎราชกุมาร ทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการพิเศษด้วย กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์นั้นได้จัดกำลังเข้าร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบูรพา ปัจจุบันก็แปรสภาพเป็นหน่วยทหารขี่ม้ามีภารกิจในการจัดขบวนม้าเข้าร่วมในงานพระราชพิธีและรัฐพิธีต่างๆ เช่นการแห่นำตามเสด็จการถวายอารักขา และความปลอดภัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ แล้วก็มีขีดความสามารถในการจัดกำลังเข้าทำการรบแบบทหารม้าเมื่อจำเป็นนะครับ
ค่ะสำหรับม้าที่ใช้ในพิธีสวนสนามนั้นนะคะจะใส่เกือกม้าพื้นยางค่ะซึ่งจะช่วยให้ม้านั้นมีการทรงตัวที่ดีขึ้นนะคะไม่ลื่นล้มเวลาเดินหรือวิ่งพื้นยางนั้นจะช่วยยึดเกาะติดกับพื้นถนนและจะดูดซับความร้อนเอาไว้ไม่ทำให้ม้านั้นร้อนเล็บเท้าเป็นการช่วยรักษากลีบเล็บของม้าไม่ให้ผุกร่อนนะคะแรงกระแทกกับพื้นถนนนั้นจะไม่กระแทกเพราะว่าพื้นยางนั้นจะยืดหยุ่นสามารถรับแรงกระแทกเอาไว้เป็นการช่วยรักษาข้อของม้าได้ในระยะยาวค่ะซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์สิทธิทางปัญญาของคุณสยามนพิทักษ์เสนานะคะเป็นผู้ริเริ่มคิดค้นการประดิษฐ์เกือกม้าพื้นยางนี้ขึ้นเป็นคนแรกค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงออกของกองทัพไทยค่ะโดยกำลังพลส่วนหนึ่งนะคะจำนวนมากกว่า 2,000 นายที่เป็นทหารรักษาพระองค์ในแต่ละเหล่าทัพซึ่งเป็นตัวแทนนะคะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีเชิดชูและเทิดทูนในพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะนี้วงดุริยางค์ก็ออกเดินเลี้ยวซ้ายไปทางด้านทิศใต้ คือทางด้านถนนศรีอยุธยานะครับแล้วก็แปรขบวน จะเดินกลับมาหยุดที่หน้าพระพลายที แล้วก็จะร้องเพลงสดุดีนะครับ